พระพุทธเทวราชปฏิมากร ประดิษฐานอยู่ณพระอุโบสถวัดเทวราชกุญชร วรวิหารกรุงเทพมหานคร องค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีพุทธลักษณะงดงามแบบศิลปกรรมฝีมือ ช่างลพบุรี ผสมผสานกับรัตนโกสินทร์ พระพักตร์อิ่มเอิบสงบเย็นดุจพระจันทร์วันเพ็ญ แสดงปางมารวิชัย พระหัตถ์ขวาวางพาดพระชานุพระหัตถ์ซ้ายหงายวางบนพระเพลาขนาดหน้าตักกว้าง 4 เมตร 35 เซนติเมตร สูงจากฐานถึงยอดพระรัศมี 5 เมตร 65 เซนติเมตร องค์พระมีพระวรกายสง่างามหล่อด้วยโลหะปิดทองทั้งองค์เมื่อมองใกล้ๆจะสัมผัสได้ถึงพลังแห่งความศรัทธาที่แผ่กระจายไปทั่วพระอุโบสถ ประดิษฐานบนฐานชุกชีสูง ประดับลวดลายวิจิตรบรรจงยิ่งทำให้พระพุทธเทวราชปฏิมากรดูสง่างามและศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่ได้มากราบสักการะ สิ่งพิเศษคือพระพุทธเทวราชปฏิมากรนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำพระอารามหลวง และเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วัดเทวราชกุญชรวรวิหารหรือที่ชาวบ้านเรียกสั้นๆว่า วัดเทวราช เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิด วรวิหารสร้างขึ้น ตั้งแต่สมัยอยุธยาเดิมชื่อวัดสมรายต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้รับพระราชทานนามใหม่ว่า วัดเทวราชกุญชร นอกจากพระประธานแล้ว ภายในวัดยังมีอาคารสำคัญหลายแห่งเช่น พระวิหารพิพิธภัณฑ์หอไม้สักทอง และศาลาต่างๆ ที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองทางพุทธศิลป์และพระพุทธศาสนา การได้มากราบพระพุทธเทวราชปฏิมากรนับว่าเป็นสิริมงคล แก่ชีวิตเสริมความมั่นคงเจริญรุ่งเรือง และขจัดอุปสรรคทั้งปวง ใครที่ศรัทธาเรื่องโชคลาภความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จในชีวิต เชื่อกันว่าการได้มากราบสักการะ พระพุทธเทวราชปฏิมากร จะดลบันดาลพรให้ทุกสิ่งสำเร็จดังตั้งใจ หากมากรุงเทพอย่าลืมแวะมากราบขอพรที่นี่นะครับแล้ว คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังแห่งศรัทธาที่อบอวลรอบองค์พระอย่างแท้จริง